ท่านให้เกียรติกับพวกเราชาวอำเภอโนนนารายณ์ ครับ <laughs> ม้าตกใจ <laughs> เนื่องด้วยจากว่านะครับการให้สุ้มให้เสียงนะครับม้าอาจจะตกใจได้นะครับต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรตินะครับเดินทางมาเป็นประธานนะครับในการชุมนุมคาวบอยนารายณ์ครั้งที่ 9 ในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับรายได้ที่เกิดจากการจัดงาน
อืม
นะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับนำสู่พี่น้องในชุมชน
คาบาน้อยก็มีคาบอยน้อยเออ
อำเภอโนนนารายณ์และใกล้เคียง นะครับโดยเฉพาะ
<laughs> ยกโป้เลย
นะครับผู้ป่วยติดเตียง
นะยาขี่ม้า
นะครับผู้ป่วยไร้ที่พึ่งพิงนะครับแล้วก็ทุนการศึกษาสำหรับน้องๆนะครับ การชุมนุมคาวบอยครั้งนี้นะครับนอกจากที่ท่านจะได้มาสนุกสนานกับศรีบูรพาวงดนตรีที่เราจัดมาหาให้ในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตกนะครับเดี๋ยวตกนะครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านคาวบอยปราภาสศรีจันเวียงปลัดจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็จะขึ้นดำรงตำแหน่งนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานของเราด้วยครับ